ดีค่ะ มาดูลีกว่าเขาเกิดมาอีกไหม เกิดมาเหมือนเดิมค่ะ ลีกกับกระเทียมป่าที่ทางยุโรปเก็บไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะ อยู่ในตระกูลเดียวกัน เพราะลีกเนี่ยจะมีหัว จะมี ที่เป็นต้นสีเขียว นี่3ใบ แล้วก็เป็น ต้นสีม่วง เห็นไหมคะ ใบ จะมีกลิ่นเหมือนกระเทียม ขยายพันธุ์ช้ามาก ขยายพันธุ์ใช้เวลาขยายพันธุ์7ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ย วิธีเก็บต้องเก็บ ไม่ให้สูญพันธุ์ อย่างที่เก็บอยู่เนี่ย จะเก็บใบ ต้นละใบ นี่ ค่ะ มืดเร็วจัง เกิดปนอยู่กับดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยค่ะ นี่ ต้นละใบ อันนี้สีเขียว ส่วนอันนี้สีแดง นี่ค่ะ นี่ ดูที่ต้น เก็บแล้วเดินออก โอ้ย มันมีแมงที่คล้ายแมงวี มันเข้าไปในหู หมาไปไหนเนี่ย น้อง อ๋อ อยู่นู่นค่ะ ต้องเดินดีๆ อย่าเหยียบ มืดแล้ว ครึ้ม จะเกิดเป็นหย่อมๆ อันนี้สี เนี่ยถ้า3ใบเนี่ยคือแก่แล้ว คงเกิดมาเกือบ7ปีแล้วนะคะ ใช้เวลาขยายพันธุ์7ปี ใบเหี่ยวเหลืองถึงจะมีดอกโผล่ขึ้นมาให้เห็น จะเดินไปด้วยเก็บไปด้วย แต่จะเก็บให้ดูแต่ใบค่ะ ไว้ครั้งหน้า ค่อยมาเก็บหัว เอ้ย เดี๋ยวสิเนี่ย เก็บแบบเนี้ย นั่นนะ โอ้ย นะ เขียวๆ แต่ต้องดูให้ดีๆด้วย เพราะมันเขียวดอกไม้ด้วย ใบดอกไม้ เก็บเนี่ย นี่ อันนี้สีเขียว หมายถึงต้นสีเขียว นี่ต้นสีแดง ขายในตลาด เห็นเขาขายแต่สีแดงค่ะ เดินออกไป ออกไป มืดแล้ว มืดเร็วจัง นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ผักกูดกินได้นะคะ นี่ อันนี้กินไม่ได้ โอ้กลุ่มใหญ่ ต้องรีบแล้วลูกสาวเร่ง ขึ้นไปบนนู้นก็เต็มไปด้วยลีก ทางนี้อีก นี่ก็เหมือนกัน เต็มไปด้วยลีก ถึงตรงนี้แล้วลงไปข้างล่างนั่นอีก โทษนะคะ ยันหัว รีบเก็บแล้ว ลูกสาวเร่ง อ้าว ตอนนี้ สองทาง สองข้างทาง เดินออกไปอีก ตรงนี้ค่ะ นั่นนะตรงนั้นนะ ที่เดิมนะคะที่พามาดูปีที่แล้ว ที่เดิม พอมาเจอป่าลีกนี้เมื่อปีที่แล้ว ยังใบเล็กอยู่ อันนี้มี3ใบเก็บไป2อุ้ย <laughs> สะดุด สังเกตนะ จะเห็นแต่แบบต้นแดง ไม่ใช่ดอกไม้นะ ปีที่แล้ว ทุกปีค่ะที่ทำเก็บลีกน่ะ มีน้องคนหนึ่งเขาจะบอกนั่นมันดอกไม้นะนั่นน่ะ กินไม่ได้นะตายนะมันไม่ใช่ดอกไม้ มันคือลีกป่า เก็บตรงนี้ก่อน เก็บให้มันเสร็จแล้วเดี๋ยว พาเดินดู นี่ทำไมเหี่ยว ไหนกลุ่มนี้ลองเก็บแล้วถ้าหากว่า หัวยังอยู่ไม่น่า จะตายนะคะอ๋ออันนี้เก็บแล้ว <laughs> เก็บไปรอบนึงแล้ว ไปเก็บตรงนู้น มืดจัง มืดแล้วน่ากลัวมากับหมา ที่มองเห็นสีเขียวๆ นี่ต้นนี้ก็น่าเก็บ นี่ เขียวๆนั่น โทษค่ะโทษโทษโทษ นี่ใบยาวสวย นี่ ไม่ได้พาขึ้นบนนู้น ครั้งหน้า ตรงนี้ มีแก่แล้วมี3ใบ ที่แก่คำว่าแก่ในที่นี้เกิดมาเกือบ7 ปีแล้ว อันนี้ดอกที่น้องเขาเรียกดอกผักกุมเขียวเขียวดอกเมเปิ้ล เก็บนี้แหละ ใบลีกเนี่ยถ้าเก็บไปแล้วไม่ได้เอาไป ดองหรือว่าไม่ได้เอาไปทำกินนะ มันเละเร็วมากนะมันเปื่อยเลยแหละ นี่ใบงาม มันก็เหมือนใบดอกไม้จริงๆ โอ้ งามจัง งามมากเลย เนี่ย นี่ก็3ใบ มีผักกูดอีกละ กินไม่ได้นะคะ นี่กินไม่ได้ เนี่ยค่ะ มันกินไม่ได้ นู่นนะ สองข้างทาง นู่น ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ